ไข่เจียวทอดหม้อฟูกรอบอร่อยเด็ดห้ามพลาดนะคะ
เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปทำไข่เจียว ไข่เจียววันนี้จะเป็นสูตรทอดหม้อนะคะ ฟูกรอบอร่อยเด็ดแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันได้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มต้นทำไข่เจียวทอดหม้อกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่เบอร์สามค่ะ ไข่ไก่นะคะ ให้ใช้ไข่ไก่ที่สดใหม่ค่ะ แล้วก็ให้ใช้ไข่ไก่ที่อยู่ในอุณหภูมิปกติเลยนะคะ วันนี้ปาก็จะเจียวด้วยกันสามฟองค่ะ ไข่เจียวทอดหม้อนะคะ ฟูกรอบแน่นอนค่ะ ตอกไข่เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ สักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ทำการตีได้เลยค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เราตีไข่ค่ะ ให้นำหม้อนะคะ ใส่น้ำมันไปเลยค่ะ น้ำมันใช้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ระดับไฟที่ใช้ค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ระหว่างรอน้ำมันร้อนค่ะ เราก็ทำการตีไข่ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อให้ไข่ไก่ค่ะ มันเกิดฟองอากาศนะคะ แล้วก็จะทำให้ฟูกรอบยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อสำคัญค่ะในการทำไข่เจียวทอดหม้อให้ฟูกรอบนะคะ น้ำมันต้องเยอะพอสมควรค่ะ
แล้วก็ลักษณะหม้อที่ใช้ค่ะ จะเป็นหม้อลักษณะทรงสูงแบบนี้นะคะ
แล้วก็ระหว่างการรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราจะทำการตีไข่ไปเรื่อยๆค่ะ อย่าตีแล้วก็พักไว้นานนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตีไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลงทอดเลยนะคะ มันจะได้ฟูกรอบค่ะ สังเกตนะคะ ถ้าเกิดมันมีควันเริ่มมีควันออกมาแล้วค่ะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอให้ด้านล่างนะคะ มันเหลืองกรอบก่อนค่ะ หลังจากใส่ไข่ไปแล้วค่ะ นี่มันจะฟูๆแบบนี้เลยนะคะ
ในการทอดไข่เจียวนะคะ เราจะทำการพลิกกลับด้านไข่ค่ะ เพียงครั้งเดียวนะคะ อย่าพลิกไปพลิกมาเด็ดขาดเลยค่ะ มันจะทำให้ไข่เจียวนะคะ อมน้ำมันได้ค่ะ แล้วก็จะไม่ฟูกรอบนะคะ
ระหว่างการทอดค่ะ เราก็หมั่นพลิกดูนะคะ รอให้ด้านล่างค่ะ มันเหลืองกรอบดีเลย
ตอนนี้ค่ะด้านล่างเหลืองกรอบดีแล้วนะคะ ให้ใช้เตาหลิวค่ะ สองอันนะคะทำการพลิกกลับได้เลยค่ะ นี่ฟูกรอบมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ทอดค่ะให้ด้านล่างนะคะมันเหลืองกรอบได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่เจียวทอดหม้อฟูกรอบดังใจเลยนะคะ ตอนนี้ไข่ด้านล่างค่ะเหลืองกรอบดีแล้วนะคะเราก็จะตักขึ้นค่ะพักเศษน้ำมันนะคะบนกระชอน ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็จะได้ไข่เจียวทอดหม้อฟูกรอบอร่อยดีแล้วนะคะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูค่ะฟูๆแล้วก็กรอบๆเลยนะคะ วันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการทอดไข่เจียวในหม้อค่ะไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ